2 3
สา สา กราบน้อง กลายเป็นดวง ดอกซ้ำ กับน้อง และทุนสี วัฒนธรรมเป็นเก้าพร้อมด้วยข้าบาทเจ้าขอกราบอัญ สุลี น้อม สดุดีองค์พระบาทเจ้า ลูกขอน้อมเกล้า ถวาย พร้อมตึงยิ่งใจ หนุ่มมาเท่า เนื่องจากพระองค์ปอเต้าเสด็จสู่สวรรค์ คา ไหล
ก็น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยปวงชนชาวไทยขอก้มกราบฝ่าเท้า ก็น้อมส่งเสด็จองค์พ่อล้อเก้าข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมจารึกหากำสอนของพ่อเกษตรกิจพอเพียงเป็นคติเตือนใจเจ้าประชา นาเจ้าแม่เนียงกินแบบพอเพียงไปกินง่ายใจง่าย ก็ปลูกผักปลูกไม้ไว้ในไฮ่ในสวน แล้วก็จักจวนหื้อปี้น้องเหนือใต้ จ้วยกั๋นอดออมจ๋ำกำสอนป้อไว้ กิ๋นง่ายอยู่ง่ายก็ปอกิ๋นอยู่ พอเพียงกิ๋นเฮาบ่นัก จะไปฟักหลายเขียง กิ๋นแบบพอเพียง จะไปเฮียนคนอื่น
ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าทูลสา ศิลปินล้านนาขอทูลสากราบน้อม ข้าราชบริวารบันดาลแซ่ซ้อง ขอเป๋นดอกส้มธูปเทียนบุปผา ขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรค์ฟากฟ้า หมู่เฮาล้านนาขอก้มกราบบาทนา ท่านนายสุแสนอาลัยร่มโพธิ์ของชาติ ตั้งนี้ต่อไปเฮาต้องสามัคคีกั๋น จะเดินต๋ามตางรอยองค์พระบาท จะสามัคคีและฮักษาชาติ เพื่อเอกราชของไทยเฮาคงอยู่ สบาย ขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ปวงชนชาวไทยสุดอาลัยเป๋นห่วง
น้อมส่งเสด็จขึ้นสวรรคาลัย ปวงชนชาวไทยจะขอจารึกไว้ กะ 70 ปี๋ป้อทรงครองราชย์ได้ จะลำบากเพียงใดป้อบ่ว่าหยัง ป้อทำดีเพื่อคนไทยทั้งชาติ มีความสามารถครองแผ่นดินด้วยธรรมกรรม เจ้าป้อกำป้อสู่สวรรคาลัย บ่ต้องเป๋นห่วง จะขอเทิดทูนน้อมเกล้าถวาย กำสอนป้อมีหลายอย่าจ๋ำไว้เน่อเจ้า ใต้ฝ่าละอองกะธุลีบาทเต๊าข้าพระพุทธเจ้าจะเดินต๋ามฮอยป้อ คนดีคนไทยทุกคนต้องร่วมสามัคคี ขอเอาความดีนั้นมาถวายป้อ
สวรรค์จั๊นเก๊าจะขอความเมตต๋าคืนพระป้อราชาลงมาสู่ลุ่มปื๊น ผ่อหมู่คนไทยไห้สะอึกสะอื้น กะมนุษย์ลุ่มปื๊นนองด้วยน้ำต๋า ถ้าแลกกับชีวิตป้อได้จะแลกเอาพระป้อไว้ จะต๋ายแตนองค์ราชานา เจ้าแม่นายองค์พระป้อได้จากไป ลูกอาลัยเป๋นห่วง สอนพระป้ายังบ่สิ้นพระชนม์ พระป้อสอนทุกคนหื้อแก้ปมขอดบ่วง แก้ปัญหาตี้มันหนักหน่วง ปัญหาทุกส่วนละมันตึงมีตางออก ทุกแนวพระองค์จี้วัดหื้อได้หันชัดแจ๋ว ลูกขอเดินต๋ามแนวขององค์พระบาท
พระบาทเต้าขอกราบบังคมองค์ภูมิพลเทพไทย 13 ตุลา ชาวประชาร่ำไห้เหนือตกออกใต้ ทั่วแผ่นในอีสาน ฮับตั๋วก๋านตี้บาทไทย 70 ปี๋ตี้ครองราชย์ยาวนานนาหนอ แม่นายปวงชนชาวไทยร่ำไห้กั๋นหมู่ ดูแถลงกั๋นในทีวี 70 ปี๋ป้อได้ครองราชย์ ไฟฟ้าประชาชนใจ๋ป้อแทบขาด ตี้ไหนตุ๊กข์ยากป้อลงไปจ้วย บรรเทาตี้ไหนแห้งแล้ง บนดอยบนเขา จ้วยเหลือหมู่เฮาเป๋นเงาฮ่มใหญ่
สมเด็จพระป้อภูมินทร์ พระเจ้าแผ่นดินป้อละขึ้นสู่ฟ้า วันตี้นะ 13 ตุลา เหล่าปวงประชาน้ำต๋าปอไหล ได้ยินนะเสียงเขานะประกาศ หัวใจ๋ปอจะขาด ปอได้จากลูกไป 15 นาฬิกา 52 นาที ชาวประชาชีต่างอาลัยทั้งชาติ เปรียบเหมือนนะฟ้าฟาดฝ่าลงตี้ก๋างอก หัวใจ๋ปอจะตกเสียราชาธิราช พระผู้ละเป๋นจอมนักปราชญ์ พระปรีชาสามารถศาสตร์ศิลป์ทุกหมู่ เจยจุมมือ 10 นิ้วขอถวายบังคม พระผู้เป๋นโปห่ม ปกห่มไทยทั่วเขต
ดังฟ้ามืดมิดไปทั่วทิศสยาม องค์พระป้อราชันเสด็จสู่เมืองฟ้า ประชากรคนไทยน้ำต๋าย้อยหน้าไปทั้งย่อมหญ้าแผ่นดินสยาม ความจาบันนับเป๋นความเลวร้าย ทุกคนร่ำไห้เหลือจะรำพัน สิ้นแล้วป้อฟ้า องค์พระราชันเหมือนแสงตะวันดับลงมืดบอด ทั่วทุกถิ่นฐาน ต่างน้ำต๋าไหล ฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรหักใบ บ่เหลือยอด พระป้อทรงจี้นำทางตลอด พระองค์คือยอดกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่นาปกครองไพร่ฟ้า หมู่ชาวประชาลูกขอน้อมสาตังองค์พระบาท
ขอหื้อพระบาทเต้าป้อเจ้าเตียวจรเยี่ยมราษฎรดับฮ้อนผ่อนแห้ง ผืนไฮ่ป๋ายนาป่าไม้ใบแห้ง เร่งรัดตัดแต่งจัดแจ๋งปัญหา สยามป้อเจ้าองค์บาทเต้าป้อเต้าราชานา เจ้าแม่นาแก้ไขปัญหาพัฒนาหลายอย่าง พระเสโทย้อยอาบเป๋นภาพติดฝา มากึ๊ดกองหาพระราชาผู้สร้าง น้ำต๋ายั่วปังยังบ่ลาร้าง ป้อบ่เกยห่างสถิตค้างอยู่ ใจ๋คนเหล่าราษฎร พสกนิกรชน องค์ภูมิพลล้นเกล้ากระหม่อม
ฟ้ามืดครึ้มเมฆฟ้ามัวหมอง น้ำต๋านองส่องป้างขวาซ้าย มาลัยหาองค์ป้อไท้ตี้ได้ไหวหน้าจากโลกลาสากลนะ ขอบุญและเดชยาฤทธิ์จุ่งเนรมิตแล้วก็บันดลนะ หื้อป้อเต๊าพระเจ้าภูมิพล เสวยบุญญาผลบนทิพยาอาสน์ เจ้าไทยไพร่ฟ้าตี้เป๋นข้าแผ่นดิน ตึงจายตึงญิงขอน้อมอภิวาท เกิดมาจาติใดขอเป๋นข้ารองบาท ตังองค์มหาราชของเจ้าไทยตึงหมู่ นานายขอเป๋นข้ารองบาททุกชาติไป ถวายความอาลัยองค์เจ้ามหาราช
เกศากราบไหว้วันตาบารมีป้อไทย ลูกจะนับถือป้อสืบไปใจ๋ใจ๋ ตั๋วลูกไส้ตึงบ่ละบ่หนี เศรษฐกิจพอเพียงเป๋นกำสอนของป้อ นำไปใจ๊ต่อเป๋นกำสอนตี้ดีดี ต้านดี ถ้าเฮาใค่มีเฮาต้องเยียะต๋ามต้าน มาต๋ามหลักกำสอนป้อนี้ ชีวิตจะดีสืบเจนลูกหลาน พระองค์ทรงคิดได้อย่างแตกฉาน มอบหื้อลูกหลานได้มาใจ๊ต่อ สืบไปเถิงป้อบ่อยู่ป้อจากคนไทย ป้ออยู่ในใจ๋ของคนไทยตลอด
ปฏิรูปตี้ดินตึงภาคใต้ภาคเหนือ ตี้ดินตี้ไหนเหลือพระองค์ได้มอบไว้ คนตุ๊กข์จ๋นได้ทำนาทำไฮ่ ป้อได้มอบไว้หื้อทำมาหากิ๋น ป้อมีพรหมวิหารสี่เป๋นฉัตรแก้วกี้นี่ก็จริงจริงจริง เจ้าแม่จึงจัดสรรตี้ดินหื้อทำก๋านเกษตร ป้อได้เป๋นนิกานักหนา จ้วยเหลือนิกาตึงดีเสี้ยงท่าน จ้วยเหลือคนไทยเขานั้น หลายอัน หลายอันหลายอย่าง แถมกำ ป้อเจ้าจ้วยงานนักหนา จ้วยแต่กาตึงดีขนาด
เบื้องหลังป้อเจ้าเกยเมตต๋าปราณี ลูกขออัญชุลีกราบน้อม ยามเมื่อปวงชนคนไทยเดือดร้อน องค์พระป้อเจ้าทรงเมตต๋าสงสาร บ่หื้อคนไทยตกตุ๊กข์ได้ยาก พระองค์ก็ลำบากสร้างแหล่งน้ำลำธารหนอ แน่นองทำดีตอบสนององค์ธุลีพระบาท แม้แต่พระองค์ท่านก็ยังคอยส่งเสริมหื้อความเจริญก็ไปทั่วทุกภาค เฮาเดินต๋ามรอยขององค์พระบาท แล้วประเทศชาติก็เจริญทุกเหล่า เผ่าพันธุ์คนไทยเดือดร้อนเป๋นภัยมหันต์ พระองค์ก็สงสารพระราชทานถุงยังชีพ
พระราชดำริโครงการตี้ผ่านมาจ้วยเหลือประชาไพร่ฟ้า ด้านก๋านเกษตรปลูกผักปลูกหญ้า จ๋นได้ลือชาว่าไร่นาผสม อนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อม จ้วยกั๋นแต่งซ่อมบ่หื้อได้ทรุดโทรม สม ท่านสมฝั่งน้ำทรุดลง ป้อหื้อปลูกหญ้าแฝก สร้างแผ่นดินทอง สร้างแผ่นดินธรรม สามัคคีกั๋นบ่หื้อได้แตกแยก เลี้ยงกุ้งปูป๋าต๋ามหลักตี้แค่ เศรษฐกิจพอเพียงต๋ามตี้ป้อสั่ง นอนในเฮาจะอนุรักษ์กั๋นต่อไป จะเก็บไว้ในใจ๋ต๋ามตี้ป้อสั่ง
ความดีป้อมีนัก นับปอบ่ไหว ถือเป๋นสมบัติคนไทยปี้น้อง ป้อได้สั่งสอนหื้อคนไทยปี้น้อง อยู่อย่างเพียงพร้อม อย่าได้เบียดเบียนกั๋น สิ่งใดละบ่ดีหื้อได้หลีกเว้น อย่าได้ข่มเหงกดขี่อารมณ์มาจ๋ม เจ้าป้อจ๋ม อย่าได้ใจ๊อารมณ์ตัดสินปัญหาใหญ่ จงมีกสติหื้อเป๋นนายของตั๋ว อย่าได้หลงเมามัวสิ่งเสพติดบ้าใบ้ กำสอนป้อมีหลาย เจ้าอย่าจ๋ำไว้ องค์ป้อไทยได้ลาแต๊กา ร่มเย็นละถึงแม้นกั๋นดารแค่ไหนก็จ๋ำเป๋น ป้อบ่ได้หลีกเว้นเสด็จไปกู้ตี้
ป้อได้ครองราชย์มา 70 ปี๋ คุณงามความดีท่านจึงมีบ่หลาย จ้วยเหลือพสกนิกรราษฎรเหนือใต้ บ่ว่าไก๋ว่าไกล ท่านทรงไปจ้วยเหลือ บึดก็นั่งเรือ บึดก็นั่งรถ พระราชนกอุดหนุนจุนเจือเหนือ ท่านเหนือภาคใต้ภาคเหนือไปจ้วยเหลือเสี้ยงอย่าง ก๋างดงก๋างป่าบ่ว่าไก๋ว่าไก๋ พระองค์ทรงไปจ้วยเหลือจาวบ้าน ด้วยน้ำพระทัยของท่านใหญ่กว้าง เป๋นตี้อวดอ้างของนานาประชาราษฎร์ หมู่เฮาตี้ไหนแห้งแล้งบนดอยบนเขา พระองค์จ้วยหมู่เฮา พระองค์ทรงเป๋นห่วง
พระภัทรมหาราช ผู้เป๋นนักปราชญ์เหล่าประชาแซ่ซ้อง จื้อเสียงพระองค์ดังกึกก้อง ดังทั่วเต๊ต้อง ทั่วตุ้งติสา พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลตี้ 9 พระกอยผ่อเฝ้าใจ๋ใส่ชาวประชาตกเหนือ ถิ่นใต้หนบูรพา ถ้าได้ยาตราทั่วทุกขงเขต อ่างเก็บน้ำแม่แมะ อำเภอแจ้ห่ม ถวายบังคมพระราชาของประเทศ ณ เมืองลอด ณ แม่ปัชญาวิเศษ พระผู้ทรงเดชทรงดำริล้ำเลิศ วิชากังหันน้ำชัยพัฒนา ฝนเทียมแก้ปัญหาทรงพระปรีชาสามารถ
ป้อทรงงานหนักบ่พักวรกาย นี่คือน้ำพระทัยเสด็จไปบ่ยั้ง บ่ว่าขุนเขาลำห้วยแม่น้ำ พระองค์ทรงก้ำหื้อชุ่มฉ่ำเถิงทอง พระเสโทจ๋นปอไหลปอหลั่ง พระองค์บากบั่นห้วยน้ำลำคลองหนอ เจ้าแม่นองเสื้อผ้าพระฉลองนองไปด้วยหยาดเหงื่อ บ่ว่าตี้ไหนถิ่นทุรกันดาร พระองค์ทรงงานบ่เกยอิ่มเกยเบื่อ พระเสโทหลั่งไหลน้ำพระทัยเอื้อเฟื้อ ใต้ก๋างอีสานเหนือเสด็จไปเพื่อแผ่ ทุกตางเป๋นเทพเทวาเสด็จจากสวรรค์ฟ้าทรงประทานมาดับตุ๊กข์ประชาราษฎร์
3 ตุลาเหมือนฟ้าผ่าหัวใจ๋ตี้ป้อได้หลับไป บ่มีวันฟื้น ปวงชนชาวไทยป้อใจ๋ตกอกตื่น ร่ำไห้สะอื้น อาลัยห่วงหา บ่นึกบ่ฝันว่าป้อนั้นจะมาจาก น้ำต๋าไหลอาบไปทั่วปาราเหย ข้าเจ้าแม่นาแสนอาลัยหา พระองค์เสี้ยงอย่าง ลูกขอนำแนวตางเศรษฐกิจพอเพียง ตี้ป้อได้เปลี่ยนดำริล้ำกำสร้าง ขอเดินต๋ามฮอยบาทองค์ป้อนั้น จะขอสืบสร้างปณิธานองค์ป้อ ต่อไปขอน้อมเสด็จสู่สวรรคาลัย พระสถิตในใจ๋คนไทยทั้งชาติ
บ่ว่าจะเกิดมาจาติหน้าฉันใด ขอเป๋นทาสฮับใจ๊ใต้ฝ่าละอองพระบาทเต้า เฮาโจคดีได้เกิดมาในรัชกาลตี้ 9 คนไทยทุกหมู่เหล่า ป้อเจ้าเฝ้าส่งเสริม ป้อเสด็จเยี่ยมเยือนไปทั่วทุกภาค เถิงหนตางลำบาก ป้อทรงพระราชดำเนิน ตี้ไหนกันดารทรงจ้วยหื้อเจริญ และป้อยังคอยส่งเสริมในด้านก๋านเกษตร ป้อทรงหื้อแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ทำหื้อบ้านเมืองเฮาทัดเทียมต่างประเทศ พระมหาป้อปกเกล้าปกเกศ ป้อคือพระผู้วิเศษกว่าองค์ใดในโลก ทั้งปวงลูกขอน้อมถวายส่งป้อเจ้าในหลวงเสด็จขึ้นสู่สรวงสวรรค์จั๊นฟ้าเลิศไป